เออ นั่นละ ง่านั่นละ ง่านั่นละ เออ ง่านั่นละ ง่านั่นละ สิขึ้นไปเทิงๆ อีกอยู่บ่ นี่ นี่ ง่านี่หลายอยู่นี่ นี่ง่าข้างล่างนี่ นี่เป็นมะเกลือไปขึ้นเอาเอง ซื้อเพิ่นมาพี่น้อง โลละ 10 บาท เอามาย้อมผ้า
โอ้ย ใส่หลายเสียงพงออกเบิดปี
ฮะ
พงเบิดปี เอาเกลือใส่ทางนี้
มันค่อยๆ ตำกันติเนาะ อันนี้เป็นใบคามเด้อพี่น้องเด้อ ใบคาม ใบคาม เอามาตำผสมกัน
ถ้าเย็น 100 วิว 1,000 วิวล่ะ สิคุ้มบ่ล่ะครับ
หืม มาตำ ตำ <laughs> ตำแห้งๆ กว่านั้นอีก
ตำแห้งนี่ก็แห้งมันคงแห้ง
ยังบ่มีคลิปลงก็ได้เอาลง อันนี้เป็นมะเกลือที่ตำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่เหลืองหุยหุยโลด เอามาถิ่มใส่นี่ละ นี่ครกแรก มะเกลือย้อมผ้าไหม พอ ปิด
อ้าย ฮ้อน
เดี๋ยวลงมาซูมใส่นี่เบิ่ง เอามายืนลงนี่แล้วก็ยกขึ้น ย้อมผ้า ย้อมผ้า ผ้าน้ำ อุ๊ย ในจังสีกำลังแซ่บอยู่นี่
เอาก็ในอ่อนมันเนาะ
ล้างน้ำก่อน มันติดมือดำไหน
บ่
เออ อย่าให้มันดำ
โอ้ มือสีดำ สีดำก่อน
เสื้อขาวเสื้อหยังนี่มันสำยอมด้วยใด
ให้มันถอดถุงมือบ่ออกแล้ว
ใส่ถืกข้างบ่ล่ะครับ
ขายหมู่บ้านพากันไปสอบบ่ ใส่ถืกข้างบ่ล่ะ
เอาขึ้นมา
ข้างโป้มันอยู่ข้างขวาเด้อ ถุงมือนั่น อ่ะ
เราใส่ถืกอยู่ มันถึงเวลาดึง
เห็นหน้าบ่ล่ะนี่
บ่ได้เห็นหน้าได้นั่น
เห็นอยู่ อ่ะ
อันนี้มันเป็นน้ำหยัง
น้ำเกลือมันว่า
บ่ พอละ
พอบ่ เอาไว้
ตักบาตรเก็บดูกเด้
โอ้ ตักบาตรเก็บดูก คิดทอน
ยอมผัก ผักน้ำ อุ๊ย ในจังสีกำลังแซ่บอยู่นี่
เอาก็ในอ่อนมันเนาะ
ล้างน้ำก่อน มันติดมือดำไหน
บ่
เออ อย่าให้มัน
อันนี้เป็นการตำบักเกลือครกที่สี่ของมื้อนี้เด้อพี่น้อง ครกที่สี่ของมื้อนี้ก็สิเซาแล้วล่ะ มื้อใหม่มื้ออื่นอีกประมาณห้ามื้อ มื้อละสี่ครก สี่ครก
เพราะหา
มื้อละ มื้อบ่ สี่ครก สี่ ตำแล้วก็เอามาย่อง ย่องแล้วก็ตาก ตากแล้วตอนแลงก็เอามาออน้ำร้อนบ่พี่ยา
เอามาต้ม
เออ ตอนแลงก็เอามาต้ม นี่ถ่ายเพิ่นเบิ่งแน่นี่ อันนี้มัน
ผู้ใด นี่ ผู้ใดว่ามันง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
กระจับยกขึ้นนำ
แพนั่น เอาแพนั่น
ผ้าไหม
เออ มันกระจับยกขึ้นนำ
อันนี้ผ้าไหมหมดเลยเด้นี่ เกลี่ยขี้ดินเท่าใดน้ำดีเท่านั้นล่ะ
เดี๋ยวยำใส่
ไอ้นี่เป็นผ้าไหมที่แม่ย่า 14 เมตร ก็เลยสิเอามาย้อมแก้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้ผ้าไหมลายลูกแก้วสิเอามาย้อม
อันนี้มันบ่ทันดำดี ดำดี
การตำก็เป็นเดือนแล้วเด้ อันนี้มื้อแรก ลองประมาณอีกจัก 5 มื้อก็คือสิแล้วอยู่พี่น้อง มื้อละสี่ครก สี่ครกมะเกลือ มื้ออื่นก็สิได้ไปหามะเกลือใหม่อีก
เอาตัวนั้นขึ้น
ย่อยนั่นขึ้นทีละ
เอาอันย่อยขึ้น
นี่อันนี้ก็เป็นย่อยๆ พี่น้อง มันก็เป็น
เป็นแพเป็นผ้าดำ
อันนี้เป็นแพ
ผ้าสบาย
ลูกแก้วสีดำเนาะ ตัวนี้เนาะ อันนี้มันเป็นการเฮ็ดไหมย้อมไหม แต่อันนี้ลายนี่ค่ะ นี่อันตำแล้วพี่น้อง อันตำแล้ว อันคั้นแล้วก็สิเป็นแบบนี้ละ ประมาณนี้ละ แล้วกะ ตัวนี้มันเป็น ตัวนี้ตำแล้ว แต่ว่าบ่ได้ใส่ใบคาม อันนี้เป็นครกที่สาม ครกแรกอยู่พุ้น แล้วก็อันนี้เป็นครกที่สี่นี่ ครกที่สี่หม่องนี้คือใส่ใบคามนำ
เฮ้ย
ตำผิดข้าง
เล่นบักผิดข้างอย่างคักเลย
นี่ละ
เอาอันนั้นทรพีขวดลง
เอาทรพีขวดลงแน่ มันจังบ่พง โพนในครก ในครก ขวดลงจากปากครก
นี่อันนี้แหละเป็นใบคามพี่น้อง นี่ใบคาม
ใบคามลงผ้า
ใบคามลงผ้า เฮามาต้ม เอามาตำใส่กับใบมะเกลือกับหน่วยมะเกลือนี่ล่ะนี่ สีมันก็สีดำเหลื่อมงาม นี่เอามาตำใส่กันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอามาให้เบิ่ง
มาที่นี่
เอาส่ำนี้ละ
มึงได้ใส่เบิ่งหน่วยอัน เอาถ่ายเอาบักเกลือตอนเป็น ฮะ
ถ่ายเนี่ย นี่มะเกลือนี่ นี่ก็สิเอามาปั้น ปั้นเอาน้ำมันแล้วก็สิเอาผ้ามาจุ่มแล้วพี่น้อง จุ่ม จุ่มแล้วก็เอาไปตาก ตากแห้งแล้วก็เอามาจุ่มอีก มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งก็ประมาณ ถ้าแห้งดูเท่าใดก็จุ่มดูเท่านั้นล่ะพี่น้อง แดดดีก็สิได้ประมาณอยู่สี่ห้ารอบแต่ละมื้อ แล้วก็สิเป็นสี่ห้ามื้อพุ้นใด ต้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ซ้ำสิได้ผ้าขีดสีดำไหม ไอ้ย้อมมะเกลือก็ยากคือกันเด้อจ้าเด้อ แล้วสีมะเกลือมันก็สิบ่ค่อยตกคือสีน้ำแต้มเท่าใดพี่น้อง มันก็สิกินได้โดน อยู่ได้โดนได้นาน อันนี้เป็นผ้าไหมดำย้อมแล้วเนาะพี่น้อง ผ้าไหมดำย้อมมะเกลือเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมที่สิเอาไปตัด แต่พี่น้องก็สิแนมบ่ค่อยเห็นลายดอก มันเป็นลายลูกแก้ว ลายลูกแก้ว นี่แนมมันสิก็สิเห็นอยู่เนาะ เอาไปตัดใส่ผ้ากาว ย้อมมะเกลือ 5 มื้อเนาะพี่น้อง จั่งแล้ว นี่ 5 มื้อ มื้อละห้ารอบพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ตากแดดแห้งแล้วแห้งอีกอยู่ มื้อละห้ารอบจั่งสิแล้วเนาะ